สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับนุชอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องนุชรีชาแนลนะคะ วันนี้นะคะนุชจะพามาทำต้มยำปลา
ช่องแม่นุชครับ
ใช่
และแม่นุชก็กำลังจะมาทำต้มปลานะครับ
ต้มปลาเนื้ออ่อนนะคะทุกคน
ใช่ครับ
ใช่มีลูกชายด้วยนะวันนี้ก่อนรับชมคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะทุกคนล้างปลาแล้วก็กุ้งนะคะให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะอันนี้เราก็ทำการเอาไส้ออกนะคะทุกคน
ใช่ครับ
ส่วนกุ้งก็แกะเอาเปลือกออกนะคะแกะ
ว้าว
เอาเปลือกแล้วก็เอาส่วน เส้นดำข้างหลังออกนะคะ
สุดยอด
เส้นดำหลังกุ้งนะคะ แกะออกแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะอันนี้ล้างสองสามรอบนะคะ จะล้างด้วยเกลือก็ได้นะคะอันนี้เป็นปลาน้ำแม่น้ำชีนะคะทุกคนหากินยากมากเลยนะคะไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะคะ เป็นปลาที่ชาวบ้านเข้าหามานะคะทุกคน เนี่ยเราก็มีกุ้งอยู่นิดหน่อยนะคะเราก็ใส่เลย แม่ค้าน่ารักมากเลยนะคะแถมปลาให้2ตัวด้วยนะคะฝั่งขวามือนะคะตัวเล็กๆนั่นค่ะ ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพอล้างเสร็จเรียบร้อยเราก็เอามาหั่นค่ะทุกคน เราจะหั่นเป็นท่อนๆนะคะหรือไม่ก็จะต้มเป็นตัวเลยก็ได้นะคะแต่ว่าวันนี้นุชจะหั่นนะปกติแล้วจะต้มเป็นตัวนะคะเวลาเอาเนื้อออกก็จะได้ง่ายนะคะอันนี้หั่น เลยค่ะ ปลานะคะตอนซื้อมานะคะสดมากเลยนะคะอันนี้นุชแช่ไว้1คืนนะคะเพราะว่าตอนที่ซื้อมาไม่มีเวลาทำเลยก็เลยแช่ตู้เย็นไว้1คืนนะคะ ตอนซื้อมานะคะตอนซื้อมาใหม่ๆปลาเขาสดมากเลยเนื้อแดงมากเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาหั่นตะไคร้ค่ะหั่นข่า ตะไคร้นะคะใส่ ตะไคร้ใส่สองต้น ข่าใส่หัวหนึ่ง2หัวนะคะตามชอบเลย แล้วก็มีมะเขือเทศค่ะมะเขือเทศนุชจะใส่2ลูกค่ะ มะเขือเทศลูกใหญ่นะคะ
ตัวเราแหก
ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นมะเขือเทศลูกเล็กก็ได้ค่ะ
ตัวเราแหก
หอมแขกค่ะหอมแขกจะใส่2หัว
ลงไปลงไป
หั่นเป็นชิ้นๆหั่นผักให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะทุกคน
ไม่
นี่เลยค่ะเราก็จะมีเพิ่มเติมมาเป็นมะขามเปียกแล้วก็ใบมะกรูดใบกะเพรานะคะ อันนี้เราจะใส่ด้วย หั่นต้นหอมผักชีฝรั่งนะคะ ทำง่ายนะคะ วันนี้นะคะนุชจะใช้ เครื่องนะคะ
แค่นั้นนะ
จะใช้เครื่องแน่นมากเลยค่ะทุกคน
มาดิ
เอาแบบว่าหอมๆเลยนะคะ หอมเครื่อง เวลาทานนะคะก็อร่อยก็จะได้อร่อยมากเลยนะคะ
อร่อย
สูตรนี้อร่อยมากเลยนะทุกคนขอบอก
อร่อยเหาะ
อร่อยเหาะใช่ครับลูก
โอ้
<laughs> ลูกชายบอกว่าอร่อยเหาะ เติมน้ำ2ถ้วยแกงค่ะ
โอ้โอ้ย
ใส่น้ำเปล่านะคะ2ถ้วยแกงเลย แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ลงไป
แล้วตำรวจ
ใส่พริกกระเทียมนะคะ ที่เราตำเมื่อกี้ค่ะทุกคนมีพริก
เอาอีกแล้ว
มีกระเทียม มีหอมแดงค่ะ แล้วใส่เกลือนิดหนึ่งนะคะ ก็จะได้ ละเอียดง่ายนะคะ ทุกคน เราก็ใส่ไปเลยนะคะ
หัวยังชนไม่โดน
ความเผ็ดตามชอบเลยค่ะทุกคน แล้วก็ใส่มะขามเปียกลงไปค่ะ มะขามเปียกแล้วใช้เป็นก้อนเลยนะ ใช้เป็น เม็ดไปเลยค่ะ เราจะไม่ได้แช่น้ำก่อนนะ ใส่ลงไปเลย เราก็รอให้น้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาลงไปนะคะ ยกเว้นกุ้งค่ะ กุ้งเราจะใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่ากุ้งสุกง่ายอยู่แล้วค่ะ เนี่ยเลยค่ะ กุ้งสุกง่าย เราก็จะใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าถ้าใส่กุ้งลงไปพร้อมเลยนะคะ กุ้งก็จะสุกมากแล้วก็แข็งกระด้างค่ะ ปรุงด้วยพริกเผา2ช้อนโต๊ะค่ะ ทำตามคลิปได้เลยนะคะ
ว้า
ผงชูรสค่ะ 1ช้อนชาค่ะ ผงชูรสตามชอบนะคะ
ตายแล้ว
ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ
ตายแล้ว
เงียบๆก่อนนะลูก แม่ทำคลิปก่อน น้ำปลา2ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ
ไม่ทำไมไม่
หอมแขกค่ะ อันนี้ใส่ลงไปตุ๋นนะคะ เพื่อที่จะให้มะเขือเทศนะคะ สุกแล้วก็น้ำของมะเขือเทศนะคะ ออกมารสชาติก็จะได้หวานนะคะ หวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงเลยค่ะ เพื่อความหอม รับรองเลยว่าอร่อยมากค่ะสูตรนี้ แล้วเราก็ต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ ต้มให้น้ำเดือดก่อนให้ทุกอย่างสุกนะคะ ทีนี้ นี่ค่ะ เราก็ทำ2หม้อนะคะ เพราะว่าเด็กเขากินเผ็ดไม่ได้นะคะ เราก็ทำแยกออกมา เนี่ยค่ะ มะเขือเทศก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ เริ่มสุกแล้วนะคะ เนี่ยเลยค่ะ พอทุกอย่างสุกแล้วนะคะ ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ กุ้งของเราวันนี้นะคะ ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ ใส่กุ้งลงไป ทำให้กุ้งจมน้ำนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่สุก พอใส่กุ้งเสร็จแล้วนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ เราก็ใส่ต้นหอมผักชีฝรั่งลงเลยนะคะ ตามด้วยใบกะเพราค่ะทุกคน ใบของเราใบกะเพราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ กลิ่นของกะเพราไป ดับกลิ่นอย่างอื่นหมดนะคะ ดับกลิ่นหอมของสมุนไพรอย่างอื่นหมด เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ไม่ต้องคนมากนะคะ เพราะว่าปลาเนื้ออ่อนนะคะ เนื้อของเขาจะ อ่อนแล้วก็ ถ้าเราไปโดนนะคะ มันก็จะทำให้แตกเนื้อแตก ได้ คนเล็กน้อย กุ้งของเราก็สุกได้แล้วนะคะ สุกได้ที่แล้ว ก่อนปิดแก๊สนะคะ นุชก็จะเพิ่มมะนาวนะคะ รสเปรี้ยวนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวมากนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ชิมรสชาติดูก่อนนะคะ เนี่ยเลยค่ะ ใส่มะนาวลงไป3ซีกนะคะ บีบลงไปเลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตักลงถ้วยได้เลยค่ะ ทานได้เลยค่ะทุกคน น่าทานมากค่ะ รับรองว่าอร่อยชัวร์ค่ะ อร่อยเหาะ <laughs> เนี่ยเลยค่ะ เนื้อของเขานิ่มมากค่ะทุกคน แล้วก็รสชาติหวานมากเลยนะคะ ปลาแม่น้ำชีเนี่ย ไม่ใช่ปลาเลี้ยงอร่อยมากจ้ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบแค่นี้ค่ะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะทุกคน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ